สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2565 นะเกริ่นแล้วเช่นเคยนะคะงานก่อนนะเพราะว่า คนสมัยนี้เวลามีน้อยนะ งานของคุณในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยิ่งในบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ก็ต้องย้ายค่ะย้ายออกไปจากที่เดิมหรือบางท่านถึงขั้นต้องไปดูงานต่างประเทศ กันเลยทีเดียว ยินดีด้วยล่วงหน้าค่ะพ่อค้าแม่ขายก็ลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนกันเต็มหมดเลยทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะในเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์ดวงดีดวงเฮงมากๆเลยค่ะ ลามปามมาถึงเรื่องเงินเลยนะคะเงินก็มาเต็มกอบเต็มกำค่ะ ได้เยอะ OT เข้าไหมคะคนทำงานประจำนะ OT เข้างานเพิ่มก็ได้รับทรัพย์เพิ่มค่ะ ก็ มันเป็นอะไรที่เฮงเฮงรวยรวยมากๆในเดือนนี้ค่ะ แต่อยากให้คุณ แบ่งเก็บเอาไว้เป็นเงินทุนสำรองชีวิตด้วยนะคะไม่ว่า จะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามคุณจะช้อปปิ้งเยอะ บำรุงบำเรอตัวเองให้มันดูดีดูทันสมัยดูสวยดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยจน ไม่เหลือเก็บอะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายของตัวคุณเองด้วย นะคะ สรุปการงานเดือนนี้การงานของคุณการเงินของคุณในเดือนนี้ดีเยี่ยมมากเฮงเฮงรวยรวยมากๆเลยค่ะ สุดๆจริงๆเดือนนี้นะโอ้ น่าอิจฉาค่ะน่าอิจฉาอ่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ ในเดือนนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดี คุณมีเกณฑ์การติดเชื้อโควิดนะคะ ก็น่าติดตามข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ นะ ถ้าหากไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็มีเกณฑ์การเจ็บป่วย ไม่อาจจะเล็กอาจจะน้อยอาจจะมากไปเลยเข้าโรงพยาบาลไปเลยก็มี มันออกได้สองตาค่ะสองแง่สองง่าม นะคะในเดือนนี้นะ โอกาสที่คุณจะรอดก็มี โอกาสที่คุณจะเป็นก็มีมาจากการที่ทำ มาจากการเดินทาง นะคะ อ่ะ ไม่น่าจะเกรงนะเพราะว่าโอกาสรอดมีสูงอยู่ นะคะอ้าวต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ อยากจะให้คุณ ข้ามไปก่อนแล้วกันลุยกับงานที่คุณทำอยู่เพราะคุณก็ทำอะไรไม่รู้หลายอย่างเหลือเกิน นะเกี่ยวกับงานของคุณนะ หลายอย่าง นะทั้งงานประจำทั้งรายได้เสริมทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยจนคุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาดู มาจิกหูจิกตาใส่คน กับใครเขาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยากมีแล้วล่ะ คนนี้คุยแล้วคลิกโอเค ก็ขอให้คบกันไปนานๆในเดือนนี้นะคุณเจอนะคบกันไปนานๆผ่าน2ปีไปก่อนแล้วค่อยเอ่ยเรื่องการมั่นหมายการแต่งงาน นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว มีแฟนแล้วนั้น ในเดือนนี้ ขอให้คุณ take care ดูแลแฟนคุณเพิ่มจากเดิมด้วย ในเดือนนี้คุณจะทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดกับงานกับ อะไรไม่รู้ งานประจำด้วยงานออนไลน์ด้วยจนลืมดูแลแฟนตัวเอง เธอและเขาไม่ใช่ปลาตายนะคะ ไปไหนไม่รอดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ปัญหามันจะก่อตัวขึ้นจากนี้ไปเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ดูแล take care เอาใจใส่กันด้วยพาไปเที่ยวพาไปตรวจสุขภาพ นะคะพากันไปสังสรรค์ สักนิดหนึ่งก็ได้เนาะ ส่วนเรื่องที่จะติติงคุณในไพ่นี้ นอกจากเรื่องสุขภาพ นะคะมีเรื่องนี้ค่ะ การเข้าบอร์ดออนไลน์ การเล่นพนันออนไลน์ เดือนนี้คุณห้ามนะ เหมือนคุณจะได้นะแต่คุณเสียนะคะ หายนะมาถึงเลย เนี่ยห้าม เอาทุกรูปแบบแล้วกันไม่เอาเฉพาะออนไลน์ก็แล้วกัน คุณหมดตัวค่ะ ดูเหมือนคุณจะได้นะจริงไม่ได้ อาจารย์จะพยายามดึงคุณเข้ามาสู่ด้านสว่าง คือโอเคคุณดวงเฮงก็จริงอยู่ในเดือนนี้แต่มันจะตีเข้าไปทางเรื่องของงานนะคะ The Emperor ตรงนี้ค่ะก็งานตัวคุณก็ทำหลายอย่างแสดงว่าเป็นเรื่องงานแน่นอนมันไม่น่าจะเป็นเรื่องทางเนี่ยหรอก ทางบอร์ดออนไลน์หรอก นะ แต่มันจะเป็นแง่ดีของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ ที่ไลฟ์สด นี่ไพ่หัวหมอนะไพ่หัวหมอคู่กับอินเทอร์เน็ตก็คงเป็นการ ไลฟ์สดค่ะการ present สินค้าของตัวเอง นะคะ พูดถึงเรื่องสินค้าของตัวเอง อาจารย์อยากจะเตือนสติพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ทุกคน และพ่อค้าแม่ขายที่ ไม่ได้ออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกัน เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ผู้ผลิตสามารถที่จะส่งสินค้าที่ตัวเองผลิต ไปให้กับผู้บริโภคโดยตรงเลย โดยที่ไม่ผ่านใครเลย ทีนี้เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง มี Product เป็นของตัวเอง เพื่อจำหน่ายเองด้วย พยายามคิดหาออกแบบอะไรสักอย่างก็ได้ เพราะเดือนนี้คุณทำเยอะนะเนี่ยค่ะหัวหมอเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็ทำเก่งมาก ทำมันรุ่งเรืองขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้อาจารย์อยากจะให้คุณทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง มี Product ของตัวเอง ถ้าสักวันหนึ่งวันนั้นมาถึงนะนี่ก็เรื่องที่จะติติงคุณอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ทำงานนะคะ เป็นเจ้าที่สาธารณสุขนะตรงนี้นะ แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องไปดูงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ระมัดระวังตัวด้วย คือสาธารณสุขก็จะไปอะไรคะ ก็ไปดูพวกใช่ไหมคะ จะมีอะไรระวังป่วยอย่างนี้นะระวังค่ะ เพราะว่าขึ้นมาคุณไปทำอะไรไม่รู้หลายอย่างนะที่เมืองนอกเมืองนาไปทั้งอเมริกาก็ได้ยุโรปก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะคะระวังคุณติดเชื้อนะไม่ดีนะมันเกณฑ์มันย้ายค่ะเนี่ยค่ะเกณฑ์มันย้ายหมดเลย แล้วย้ายไปต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงที่คุณจะได้ไป 70-80% เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่าช็อปเยอะ ได้เงินมาแล้วเก็บด้วย เอาเป็นเงินทุนสำรองชีวิต เอาไว้ใช้ในยามที่เราลำบาก คนยุคใหม่สมัยใหม่ รายได้จะไม่แน่นอน ได้น้อยได้ปานกลางได้มาก ไม่เท่ากันนะคะ คนยุคใหม่สมัยใหม่นะ จะเป็นอย่างนี้นะ บางคนเป็นแล้ว บางคนพบเจอกับตัวเองแล้ว บางคนยัง <laughs> บางคนยัง เพราะงานที่ทำอยู่ยังทำได้อยู่ไงคะ ถ้าบังเอิญจริงๆ งานที่เราทำทุกวันนี้มันทำไม่ได้แล้ว เนี่ยอาจารย์จะพูดเผื่อไว้ เตือนสติเอาไว้ แล้วคนเกิดวันจันทร์ต้องไปบอกคนเกิดวันอื่นด้วยนะ เพราะมันขึ้นมาของคุณเนี่ยนะไม่มีอะไรจะติแล้วนะคะขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ